สวัสดีครับ bye bye วันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับกระแสเรื่องต่างด้าวเท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์ช่องผมเองหรือช่องอื่นๆ กระแสคนไทยเริ่มไม่พอใจรัฐบาลที่นิ่งเฉยไม่ดูดำดูดี กับปัญหาเรื่องต่างด้าว หลายคน ผมว่านับหมื่นพร้อมที่จะลงถนนแล้วนะครับ ทำไมรัฐบาลภาครัฐถึงนิ่งเฉยปล่อยให้ต่างด้าวย่ำยี ศักดิ์ศรีเหยียบหัวคนไทย ผมว่า รัฐบาลอาจจะประเมินผิดนะ คุณประเมินผิดนะเรื่องต่างด้าวถ้าประชาชนทนไม่ไหวแล้วมีแกนนำดีๆสักคนผมว่า จุดติดแน่นอนอย่าว่าหมื่นเลยเป็นแสน นะครับ ประชาชนคนไทย นับแสนพร้อมที่จะลงถนน เพราะผมอ่านคอมเมนต์เยอะแยะมากมายลองไปดูได้นะครับของผมหรือว่าช่องอื่นๆก็ได้นะครับ ผมคนหนึ่งแหละ พร้อมที่จะลงด้วยเช่นกันด้วยในเรื่องของต่างด้าว โอเคนะครับน้องๆอย่าเป็น ไทยเฉยนะครับ เรื่องต่างด้าวไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับแย่งทำมาหากินแย่งอาชีพแย่งการใช้ทรัพยากรโรงพยาบาลโรงเรียนลูกหลานอนาคต ลูกหลานพวกมันอนาคตอาจจะได้บงได้ใบนู่นนี่นั่น มันเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพ นะครับ ประเทศไทยจะรับขยะ เข้ามาเป็น พลเมืองอย่างนี้เหรอนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนครับ
บางขุนเทียนเอาจริงนะคะบางขุนเทียนโมเดลเอาจริงนะคะ
เพราะว่าหลายๆคน
เล่นจริงทำจริงนะคะ
ดูย้อนหลังได้ดูย้อนหลังได้เนี่ยมีจับมา
แต่ถ้าสื่อไม่ได้ไปนำเสนอให้เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับ ว่าไงตอนนี้ครับ
ใช่